อันนี้เป็นส่วนผสมอะไรบ้างเอ่ย
อาหารเกาหลีส่วนใหญ่เป็นสีสวยนะคะสำคัญมาก เพราะว่าแต่ละสีแต่ละสมันอินยังดินดนดินดำลมไฟต่างๆมีความหมายด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นหัวเอ่อหัวไช
หัวไชเท้า
ดอง
แล้วก็อันนี้เป็นผักขม
ดอง
แล้วก็อันนี้เป็นลูกชิ้นปลา
ค่ะ
ลูกชิ้นปลาเป็นแล้วก็มี เอ่อไข่ไข่เจียว
ไข่เจียว
คล้ายๆไข่เจียวนะคะ แล้วก็มี ปูปูปูอัด
ไข่เจียว
ไข่เจียว
อย่าเอ่ยชื่อผิดเชียว
ไข่ไข่เจียว
แครอทค่ะ เราข้ามไข่เจียวไปที่แครอทเลยแล้วกันนะคะ
ทำไมไม่หมดแล้วก็มีแฮมแฮมต่างๆเนาะ
แฮม แฮม
อันนี้เดี๋ยวแล้วก็สำคัญที่สุดคือกิมจิ
อ่า ค่ะ
ถ้ากิมจิต้องข้าวนะคะก็เลยแต่เดี๋ยวจะกิมจิตัด저기 하나 줘. 김치 자르게. 이거 김치 자른 게 없네.
อ๋อ ต้องเอามาหั่น เอามาตัด
아니 하나 더 줘야지. 이게 하나 더 있어.
ค่ะ ต้องมีเจ้าหน้าที่ช่วยนิดนึง
กิมจิ
ค่ะ
เหมือนตัดตัดยาวๆตัวนะคะอย่างเงี้ยอย่างนี้ตัด
ตัดตามยาว
ยาวๆอย่างเงี้ย ใส่ยาวๆ
เห็นแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้แบบเข้ามาดูใกล้ๆ คือ
แต่ร้อนหน่อยนะคะร้อนหน่อยโอเคเดี๋ยว
ขั้นตอนต่อไป ทำอะไรต่อคะพี่ตุ๊กตา
เดี๋ยวผัดผัดก่อนอืมนี่เปิดไฟ
เดี๋ยวผัด ต้องผัด เปิดเตา เปิดเตา อ่า
ไม่มีอันนี้นี่อันนี้불이 왜 안 켜지지? 동영상 때문에 옆에서 음식 먹는 것도 괜찮았어요. 요 정도 해줘야지. แป๊บนึงนะคะ
รอสักครู่นะคะ เปิดเตานิดนึง
เป็นแบบแครอท
ต้องผัด ผัดอะไรบ้างคะ เอาอะไรผัดรวมกัน
คือแครอท
แครอท
แครอทเป็นผัก
อัน ไข่ ไข่เจียวผัดปะคะ
แครอท
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้
โอเค
เราไม่ต้องหั่นก่อน
ออมเดี๋ยวผัดก็ได้อันนี้เป็นทานแล้วนี่ค่ะ
อ๋อ เวลาม้วนไงน้องออม ม้วนก็เป็นเส้นเลย แล้วค่อยหั่นทีเดียว นิดนึง ใส่น้ำมันนิดนึ
ร้อนหรือยัง
ง
ไม่จับดูซิร้อนหรือยัง
ร้อนแล้วโอ้
ว้าย
ค่อยๆผัดค่อยๆผัดโอเค
น้องออมน้องไม้ไปเกาหลีกินกิมจิทุกทุกมื้อเลยปะ
ทุกมื้อค่ะ คือกิมจิก็จะเป็นแบบเครื่องเคียงในทุกมื้ออย่างแบบบางทีเรากินอาหารที่เป็นกล่องอาหารเป็นโตะอย่างเงี้ยก็จะมีกิมจิ
อื ม ค่ะ
เสร็จแล้ว
ค่ะ แฮม
เดี๋ยวจะคือแต่ละอันแต่ละอันก็เป็นวิตามินซีเหมือนกันนะคะเป็นบางอันเป็นแครอทเพราะว่าเป็นอันนี้แครอทนี่เป็นผัก ไหมนะคะเออถึงเยอะสูงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพัดเสร็จแล้วโอเคอันนี้คนละแผ่น
คนละแผ่นอ่า
발도 펴줘 야지 발도
อ่ะ น้องไม้น้องไม้
คนละแผ่น
อ่า น้องไม้น้องไม้อันนี้
เออ
น้องออมอันนี้ พี่ตุ๊กตาเป็นผู้ช่วย
แค่นี้โอ้สั้นๆก็ได้อย่างนี้
ขอโทษบอกว่ากางออกสิกางออก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาห่อกันแล้วใช่ปะคะ
นี่ จริงๆแค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย
อันนี้
แต่อันเนี้ยมันทำได้สองอันไง
พี่ตุ๊กตาเดี๋ยวเราจะมาห่อกันแล้วเนาะ
อันนี้ข้าวข้าวเมื่อกี้เป็นผสมไว้เป็นน้ำมันกับอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้โอเคประมาณนี้김밥
ข้าว
싸놓은 거 좀 준비해줘. 김밥 싼 거. 아니 아니ถึงประมาณนี้ให้ให้แช่บาง
ค่ะ
ๆไม้ก็아니 아니 싸놓은 거 싸놓은 거ให้บางๆนะถึงนี้นะไม่ต้องทั้งหมดบางๆให้บางๆ
ให้บาง ให้บางที่สุดเพื่อการม้วนจะได้ม้วนง่ายขึ้น ได้ไหมน้องออม
อ่า
ทุกคนท้องร้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะเสร็จแล้วลองชิมด้วยกันนะคะฝีมือของไม้กับบอม
โดยเฉพาะโดยเฉพาะมด
ได้ไหม
เออลงมาอันนี้ลงมาอันนี้ใช่ใช่
กระจายกระจาย
เออเป็นแบบนี้นึง
ข้างหน้านั่งหน่อยนะครับข้างหน้า นะครับขอบคุณครับ ขอข้างหลังด้วยนะครับขอบคุณมาก
ผสมผสม
เอาให้มันลงมา
ค่ะ
คือปกติคนเกาหลีเวลากินแบบนี้เป็นลูกๆนะคะไปเที่ยวไปปิกนิกกันเนี่ยแม่แม่ทำให้แล้วก็น้องโรงเรียนเด็กๆอ่ะนึกว่าเป็นแบบผู้ใหญ่เวลาตอนกินข้าว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ตอนที่ไม้กับออมไปเกาหลีก็กินบ่อยเหมือนกันเนาะเวลาค่ะโอ้
กินบ่อยค่ะ
โอ้โหสวยงาม
โห สวยมาก
จริงอ่ะพี่ตุ๊กตา
โอ้ไม้เก่งด้วย
จริงๆแล้วกิมจิเขาสามารถนำมาทำประกอบอาหารนะคะ อย่างอื่นได้อย่างเช่น เอ่อเป็น
อุ้ย เฮ้
แกงกิมจิก็ได้
ย
มาเอามา
นะคะ หรือว่าทูบูกิมจินะคะ พิซซ่ากิมจิอ่า
ถือถือ
อันนี้น่าสนใจนะคะ แล้วก็เกี๊ยวซ่ากิมจิก็มี
แล้วกินอย่างนี้ได้
เก่งมากจริงๆเด็กเกาหลีกินอย่างนี้ด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองลองถ่ายนะคะ
นี่เสร็จแล้ว นะคะ ค่ะ
ของนี้ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายตัดไว้이번에도 나 자르게 얘들도 자르게 칼 꺼내주고
เก็บภาพสักนิดนึง ค่ะ
กิมจิลง <laughs> น่ากินเหมือนกัน
สนุกสนานนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่
또 갖고 와야지 자르게 갖고 와.
พี่ๆสื่อมวลชนก็สามารถนำไปประกอบอาหารที่บ้านได้นะคะ
สุดท้ายเดี๋ยวต้องตัดนะคะยังไม่เสร็จ
ค่ะ
ให้ดูนะคะ
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเมนูกิมจิคิมบับนั่นเอง ฝีมือของทั้งสามท่านหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ
น่ากินน่ากิน
แล้วก็สีสันสวยสดงดงาม เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีทีมงานเดินแจกให้ให้ชิมปะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีให้พี่ๆสื่อมวลชนชิมนะคะ ระหว่างนี้ก็ถ่ายรูปได้เก็บภาพเพื่อเป็นความประทับใจนะคะ ได้เลย
ให้ลองชิมให้ชิมสลับกันของไม้ให้ออมกินอ่า
เมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะคะ กิมจิก็เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนเกาหลีหรือว่าชาวเกาหลี
อร่อยอร่อย
ต้องมีน้ำจิ้มไทย
นะคะแล้วก็กิมจิเองเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายชนิด
โอ้อันนี้ไม่ต้องนะ
แล้วงาเอาไว้ทำอะไรคะ
อ๋องานนี้ก็เวลาเวลาใส่จานเนาะให้ดูกันประมาณอย่างนี้
กระดอกโลนะ
ให้ใส่ลองชิมแล้วก็กินกับถ้าสมมติ
ค่ะ
ยังไม่ตาจืดก็กินกับกิมจิก็ได้พี่พี่สื่อมวลชนนะสวยมากนะน้องสองคนทำไว้เป็นแบบฝีมือดีเดี๋ยวถือจานสองคนถือจานอันนี้ให้ดู
เดี๋ยวจะให้ทั้งสาม สามคนเลยเนาะถือจานแต่งสวยๆถือจานเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนถ่ายรูปได้เลยนะคะ
อร่อยไหม
อืม
อืมไม่ไม่อะเดี๋ยวเดี๋ยวของไม้ให้ให้ให้ออมกิน
อร่อยเหรอ อร่อยเหรอ
อย่างนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้แหละห่อเล็กทำให้ยายให้ให้ออมกินเออใหญ่เหมือนกันเนาะ
เอาแล้วครับ
ได้อันอันนี้แหละเนี่ย
อร่อยอ๋อ
อร่อยไหมน้องออม พูดไม่ได้น้องออมบอกพูดไม่ได้
อร่อยอร่อย
โอเค เดี๋ยวพี่แปลให้ว่ามันอร่อยมากเลย ใช่ไหมมันอร่อยมากๆเลยถึงจะเป็นฝีมือของน้องออมนะคะ แล้วก็ฝีมือของตัวเองก็อร่อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆทุกคนสามารถทำได้ที่บ้าน เออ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 เอาสองอะไรนะ
อ๋อเมื่อกี้น้องไม้ไม้กับออมบอกว่า
ยากแล้วแหละ
Full House แต่งงานแล้วใช่ไหมคะต่อไปสองคนก็ทำอาหารเกาหลีกันเพราะว่าทั้งสองคนชอบอาหารเกาหลีเลยเออพูดไม่ได้
เออ เออเออ
เดี๋ยวลองชิมนะคะเดี๋ยวลองชิมทุกคนอร่อยดี
เอาไหมป้อนพี่ๆเขาเลย
เดี๋ยว
เออให้ให้
น้องออมล้างมือก่อนอ่ะ
ทุกคน
เดี๋ยวขอจัดสถานที่นิดนึงนะคะ
전화기 전화기 내 전화기
อ่ะเดี๋ยว
전화기 좀 써.
ทุกคนทำไมต้องกลัวเราอ่ะ เอ้ยน้องออมจริงๆมันมันทานได้พี่ๆนักพี่ๆนักข่าวกลัวไม่ต้องกลัวทานได้
มีใครทานไหมคะ
เยี่ยม คำใหญ่มากเลยอ่ะพูด
แฟนคลับแฟนคลับ
มีใครชิมไหม เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านทานน้ำก่อนเนาะ น้องไม้จะได้พูดได้สักที ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นเมนูกิมจิคิมบับนะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ รวมไปถึงกิมจิก็สามารถที่จะใช้เป็นส่วนประกอบได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลากหลายเมนู